สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ ข่อยบอกเจ้าแล้ว ตอนนี้นะครับนะ อัปเดตสายข่าวรายงานมาว่านะครับ ก็รอทำเรื่องประกันตัวลุงพลนะครับนะ อยู่ที่เรือนจำมุกดาหารกันแล้วนะพี่นะก็ส่งกำลังใจนะพี่ครับ เราก็มีหน้าที่อย่างเดียวครับ วันนี้เราภาวนาครับ เราก็ภาวนาให้แกได้ประกันตัวเนาะวันนี้นะครับ ถึงใครจะพูดว่ายากบ้างอะไรบ้าง ก็ต้องลองครับนะก็ต้องลองนะครับ ตอนนี้นะครับ เราต้องส่งกำลังใจไปให้ป้านะครับนะ ให้ป้าแตนนะครับพี่ครับตอนนี้นะครับนะก็ อยู่กับหน่วยอยู่กับทีมงานประกันนายประกันนะครับ เพื่อที่จะรอผลนะครับ รอผลมาทางฎีกานะครับ รอใบมานะครับ แล้วก็ต้องมารอลุ้นอีกทีนึงอย่างที่ผมแจ้งเมื่อคืนนี้นะครับ ตอนวันนี้ตอนเนี้ยก็รอลุ้นกันอยู่ที่หน้าเรือนจำว่าจะมีผลมายังไงนะครับ ก็ส่งกำลังใจนะครับนะส่งกำลังใจเชียร์ไปให้เขาทั้งสองคนด้วยให้ได้ประกันตัวออกมาสู้ในฎีกานะครับสี่ครับออกมาสู้ในฎีกานะครับนะเมื่อคืนก็ หลายคนก็ห่อเหี่ยวใจ ก็ผมก็ภาวนาว่าเป็นข่าวดีเนาะขอให้เป็นข่าวดีกันวันนี้ขอให้เป็นข่าวดีของพวกเรานะครับ ขอให้เป็นข่าวดีเนาะนะครับของพวกเราบ้าง หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ห่อเหี่ยวกัน มาทั้งวันนะครับ มาทั้งวันวันนี้นะครับนะล่าสุดตอนนี้ได้ข่าวแล้วว่าป้านะครับ ได้อยู่ที่เรือนจำแล้ว แล้วก็ รอหนังสือนะรอหนังสือรอผลนะครับ มาว่าจะให้ประกันตัวไหมแต่ผมก็คิดว่าน่าจะให้ประกันตัวเนาะทุกท่าน ผมก็คิดว่าน่าจะให้ประกันตัวแหละ ดูจากลักษณะแล้วก็น่าจะ เพราะว่าผู้ต้องหาไม่มีพฤติกรรมที่จะหลบหนีนะครับ ไม่มีพฤติกรรมที่ไปยุ่งเหยิงกับพยาน ไม่มีพฤติกรรมที่จะไปอะไรมากมาย ก็น่าจะให้ประกันตัว แต่ว่าวงเงินเท่าไหร่นั้นก็ต้องรอดูว่าประกันด้วยหลักทรัพย์เท่าไหร่นะครับ ด้วยหลักทรัพย์เท่าไหร่นะด้วยวงเงินเท่าไหร่ด้วยเท่าไหร่ก็ วันนี้ก็รอเราก็รอให้พี่ครับ เราก็รอผลกันนะครับ เราก็รอผลกันแต่ตอนนี้นะก็มีทางเดียวครับ มีทางเดียวก็คือส่งใจไปให้ป้าครับ ตอนนี้ป้าอยู่ที่เรือนจำแล้วนะครับนะเรือนจำมุกดาหารแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะรอทำเรื่องนะครับรอทำเรื่องกับนายประกันนะรอเอกสารกลับมานะเพื่อที่จะ ทำเรื่องประกันตัวเพียงขอให้แกได้ประกันตัวเถิด FC เนาะ ให้แกได้ออกมาทำคุณงามความดี นะครับนะสร้างคุณงามความดีต่อไป นะครับ <coughs> ก็ภาวนาอย่างนั้น ก็ขอให้เป็นอย่างนั้น นะครับตอนนี้เรามีหน้าที่แค่ส่ง แล้วส่งกำลังใจแล้วก็ภาวนากันว่าให้ใบที่มันตีกลับมาเนี่ย ให้ทางศาลฎีกาท่านอนุมัติให้ประกันตัวแล้วกันนะครับนะ แต่เมื่อวานนี้ผมก็ทราบข่าวมาครับว่ามีการคัดค้านการประกันตัวเนาะ นะครับเมื่อวานนี้ก็ทราบข่าวมาว่า มีการคัดค้านการประกันตัวด้วย นะครับแล้วก็หลายๆอย่างด้วยนะครับนะก็ มันเป็นอะไรที่หนักนะครับมันเป็นงานหนักของทีมงานประกันแล้วก็ทีมทนายมากๆเมื่อวานนี้ นะครับ ทนายก็ทำเต็มที่นะครับนะทีมงานทนายก็ทำเต็มที่ ทุกคนก็ทำเต็มที่นะครับถึงแม้ผลมันออกมาไม่ได้ประกันตัวก็ไม่เป็นไรถือว่า นะ แต่ที่ผมทราบข่าวมาว่าทนายทำเต็มที่นะ ผมทราบข่าวมาแล้วว่า ทนายทำเต็มที่นะครับแน่นอน ก็วันนี้เราก็รอครับนะส่งกำลังใจเชียร์ไปให้ป้า อยู่ที่เรือนจำมุกดาหารแล้วก็ยูทูบเบอร์หลายคนก็อยู่ที่นั่นนะครับ ยูทูบเบอร์หลายช่องก็อยู่ที่นั่นก็ ตอนนี้เราก็ มีหน้าที่แค่รอ นะครับรอคำสั่ง นะครับขอให้มีข่าวดีเถิดวันนี้นะพี่ครับ ขอให้มีข่าวดีครับถึงเราก็น้อมรับนะเราน้อมรับการตัดสินของศาล เราน้อมรับเราจะไม่ไปโต้แย้งหรือว่าอะไรเราน้อมรับตรงนี้ นะครับ เราน้อมรับตรงนี้อยู่แล้ว เราจะไม่มีการไปโต้แย้งไปอะไรมากมายเพราะว่าคำสั่งศาลศักดิ์สิทธิ์จริง ทีนี้ตอนนี้เราแค่ภาวนาว่าคือ ขอให้ได้ประกันตัวแต่ผมมีความรู้สึกว่าได้ประกันตัวครับนะ ถือเป็นข่าวดีนะถ้าวันนี้ถ้าได้ประกันตัวนะถือเป็นข่าวดีมากๆเลย อย่างน้อยประกันตัวมาเขายังได้มายังมาสร้างคุณงามความดี ทำคุณงามความดีต่อไป นะครับ เมื่อวานนี้นะครับนะได้ เห็นภาพคลิปวิดีโอนะครับที่ใหม่ชะลอนเอามาลงนะครับเห็นแกบอกว่าสู้ นะแกบอกว่าสู้แกทำมืองี้สู้ๆตอนที่แกนั่งรถเรือนจำนะ แกทำมืองี้สู้ๆนะครับ แกยังสู้ครับแล้วก็ผมเชื่อว่าแกสู้แน่นอน คนอย่างลุงสู้อยู่แล้วนะครับสู้อยู่ป้ายสุดท้ายอยู่แล้ว ฎีกาครับเรายังมีโอกาสครับ นะฎีกาเนี่ยเรายังมีโอกาสที่จะรอดนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะ ผมเห็นมาหลายเคสว่าชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ลงฎีกายกเนี่ยมีเยอะครับมีหลายเคส นะครับมีหลายเคสแล้วเราก็ยังเชื่อมั่นว่า ฎีกาเนี่ยอาจจะเป็นของเราก็ได้สองศาลให้เขาไปก่อน เราอาจจะมาเอาศาลสุดท้ายก็ได้ ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้น FC อย่าเพิ่งหมดหวัง ทุกคนอย่าเพิ่งหมดหวัง นะครับ อย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งผิดหวังนะครับอย่าเพิ่งหมดหวัง เรายังมีอีกหนึ่งศาลนะครับ ที่เรายังรออยู่ นะครับจะมีหนึ่งศาลที่เราต้องรออยู่ นะครับ ก็ภาวนาให้มัน วันนี้มีข่าวดีนะก็ภาวนามีข่าวดีของเราแล้วกันผมก็จะอัปเดตให้ที่ฟังนะครับนะ อัปเดตให้ตลอดแล้วก็ผมก็ติดตามนะครับนะติดตาม อัปเดตสถานการณ์ให้กับ FC ได้ รับชมกัน ในวันนี้นะครับทั้งวันเลย ว่า ลุงจะได้ประกันตัวไหม แล้ว ยังไงต่อไป นะครับแล้วก็ ฝากดูข้อมูลในช่องของใหม่ชลวันด้วยนะครับนะใหม่ชลวันก็จะนำเสนอ ให้กับพี่น้องประชาชนได้ดูข้อมูลต่างๆนานา นะครับ ให้ดูต่างๆนานา นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะทีครับคลิปนี้ก็คงจะรอครับเราก็น่าจะรอ นะครับรอต่อไปนะครับภาวนาไปที่ศาลที่เรือนจำเหมือนกัน ขอให้แกได้ประกันตัว ให้แกได้ประกันตัวออกมาได้สู้คดี นะครับต่อไปพวกเราอย่าเพิ่งท้อครับนะผมเชื่อว่าวันนี้มีข่าวดีแน่นอน ผมเชื่อนะผมภาวนานะ ให้วันนี้มีข่าวดี นะครับทุกคน สู้ไปด้วยกันครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยครับนะคลิปนี้ นะอย่าเพิ่งท้อครับอย่าเพิ่งผิดหวัง นะครับยังมีอีกหนึ่งศาล นะครับยังมีอีกหนึ่งศาลที่เราต้อง สู้กันไป จับมือกันไป เคียงบ่าเคียงไหล่กันไป นะครับ วันนี้คงจะได้ประกันตัว นะครับวันนี้คงได้ประกันตัวก็ฝากไปแม่ทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสู้ไปด้วยกันด้วยนะครับ เคียงบ่าเคียงไหล่กันไปนะครับอย่าท้ออย่าทิ้ง อย่าสิ้นหวังเรายังมีหวัง นะครับเราจะไปหัวเราะที่ศาลที่3อะไรสิครับเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ